คุณรู้หรือยังว่า พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ หรือพ่อค้าแม่ค้าทุกอย่างเนี่ยจะต้องเสียภาษีนะคะ ก็คือคนที่จะต้องเสียภาษีก็คือคนที่ ขายของออนไลน์ หรือมีเงินโอนเข้าบัญชี มากกว่า 3,000 ครั้งต่อปีนะคะ หารด้วย 365 วันก็คือตกวันละ 8 ครั้งนะคะ ห้ามโอนเงินเกิน 8 ครั้งต่อวัน คุณจะเสียภาษีแน่นอนนะคะ คนข้อที่ 2 ก็คือคนที่มีรายได้เกิน1,800,000 บาท คุณจะต้องเสียภาษี1,800,000 บาท สังเกตได้ก็คือว่า โอนเงินเกินวันละ 5,000 บาทเข้าบัญชีนะคะ คุณก็จะ โดนเสียภาษีแน่นอนนะ ใครที่อยากมีวิธีในการที่ ควบคุมการโอนเงิน 3,000 ครั้งต่อปี ลัคกี้มีเคล็ดลับจะบอกนะคะ หลังจากนี้พ่อค้าแม่ค้าเตรียมตัวเลยค่ะ คนที่ มีร้านค้าลูกค้าเนี่ยเขาจะแบบว่าไปหาร้านเรา โอ้ยไม่พกเงินสดนะคะ มีแต่ เงินในบัญชี ขอสแกน QR code ได้ไหมสแกนเมมไม่นีได้ไหมโอนในพร้อมเพย์ได้ไหม ระวังเลยนะคะว่าคุณเตรียมตัวที่จะเสียภาษีแน่นอนนะคะ เพราะว่า 80 บาท100ก็โอนนะคะเขานับเป็นจำนวนครั้งนะคะพ่อค้าแม่ค้าระวังให้ดีเลยนะคะ ลัคกี้มีแอปพลิเคชันมาแนะนำชื่อว่าแอปพลิเคชันมูมอนะคะ คุณนำร้านค้าของคุณเข้ามาร่วมในแอปพลิเคชันมูมอนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้รับนะคะ 1 คือแอปพลิเคชันโฆษณาร้านของคุณ นะคะ วันเดียวเนี่ยคนสามารถเห็นร้านคุณเป็น 1 ล้านคนต่อวันเลย ข้อที่ 2 ก็คือว่าแอปพลิเคชันมูมอจะทำระบบสมาชิกให้ร้านคุณด้วยนะคะ 3 ระบบจะให้หลังจากที่ลูกค้าสแกนจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยเนี่ย ระบบมูมอจะทำระบบบัญชีให้คุณเรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้า จ่ายเงินเท่าไหร่เบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าอะไรนะคะวันที่เวลาเท่าไหร่ที่มาจ่ายเงินนะคะ ร้านก็จะ ระบบก็จะทำระบบสมาชิก ระบบบัญชีให้คุณเรียบร้อยเลย 20-30 บิลก็แล้วแต่นะคะ ก็คือจะโอนเข้าหลังเที่ยงคืนนะคะ ระบบก็จะจับเป็นหนึ่งเดียว คุณก็มาเช็คยอดยอดนี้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 วันนี้ ขายได้เท่านี้ตรงกันไหมในการรวบยอดในวันนี้ในวันนี้เสร็จปุ๊บคุณก็กด withdraw แล้วกดถอนเงินนะคะ ไป ภายใน 2 วันเงินก็โอนเข้าบัญชีของคุณแล้วนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ใครที่สนใจที่อยากจะนำร้านค้าเข้าร่วมกับแอปพลิเคชันมูมอและการควบคุมการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ คุณก็สามารถติดต่อได้ที่ Lucky ค่ะ 0829699465 หรือนะคะใน Facebook คือโค้ชลัคกี้ธมนทรศรีมารัตไก่หรือโค้ชลัคกี้พารวยด้วยออนไลน์นะคะ สนใจติดต่อได้เลยจ้า